คนที่รู้วิชาโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะได้เปรียบคนอื่น
ตั้งแต่ผมรู้จักวิชาโหราศาสตร์ มันช่วยทำให้ผมเข้าใจเส้นทางของชีวิตผมมากขึ้น
ปัจจุบันมีการนำวิชาโหราศาสตร์ไปใช้ในแทบทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นวงการการลงทุนของวอลล์สตรีท หรือว่าวงการการแพทย์ก็มีการนำวิชาโหราศาสตร์ไปใช้
สำหรับคนที่สนใจแล้วก็ชอบวิชาโหราศาสตร์นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามรายการของเราด้วยนะครับ
ที่มันให้บาปเคราะห์ร้ายแก่โครงสร้างนี้จริงๆคือราหู อังคารรองลงมาอาทิตย์จริงๆมันไม่เท่าไหร่แต่ในเมื่อมันเป็นจุดชะตาแล้วมันได้รับแสงจากบาปเคราะห์ถึงสองดวงเนี่ยมันเลยเสีย อ่ะ
แล้วที่ เขาไม่เล่นราหูอะพี่
เขาไม่เล่นราหูว่าได้ตำแหน่งเกษตร
อ๋อ
ต่อให้ต่อให้พี่ยึดหลักไทยนะในกรณีเนี้ยพี่ยึดหลักไทยพบพี่ให้ราหูราหูเป็นเกษตรใช่ไหม ราหูเขาก็จะให้คุณในภพที่ห้าของของดวงชะตานี้ซึ่งภพที่ห้าจะเกี่ยวกับเรื่องบุตรเกี่ยวกับเรื่องปัญญา แต่แสงของราหูก็ยังให้โทษแก่ภพที่สิบเอ็ดในดวงนี้อยู่ดีนี่ในกรณีที่พี่เล่นราหูเป็นเกษตรนะ
ครับ
ทีนี้ให้ไปดู ที่พี่เคยบอกอ่ะหลักใหญ่ๆอ่ะในการดูว่าภพนี้ดีหรือไม่ดีอ่ะเรานอกจากเราดูภพนี้แล้วอ่ะ เราไปดู อ๋อยังไม่จบเราดูก่อนว่าจะมีดาวไหนให้แสงถึงภพนี้หรือเปล่า พฤหัสให้แสงถึงภพนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้
อ่าเพราะว่าเพราะว่าอะไร
เพราะว่าพฤหัสให้หนึ่งห้าเจ็ดเก้า
ให้แสงในเกณฑ์หนึ่งห้าเจ็ดเก้าเพราะฉะนั้นเราก็นับนับนับไปพฤหัส หนึ่งที่เมถุนใช่ไหม หนึ่งแล้วก็สองที่กรกฎ เก่งมากเก่งมาก แล้วไปสามที่ ที่สิงห์เพราะฉะนั้นสามมันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ของพฤหัสไง ทีนี้เราก็ไปเช็คว่าเสาร์อ่ะให้แสงถึงภพนี้หรือเปล่า
ไม่ให้
ไม่ให้เพราะว่าเหมือนกันเสาร์ให้แสงในเกณฑ์พิเศษคือหนึ่งสามเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าภพสิบเอ็ดของดวงนี้ได้รับแสงจากบาปเคราะห์บาปเคราะห์คือราหู อังคารแล้วก็อาทิตย์
ยิบ
ส่วน
ถ้าได้พี่กรณ์ถ้าได้แสง ทีนี้เป็นไง
ถ้าได้แสงจากอะไรนะ
จากเสาอีก
จากเสาอีกใช่ไหมก็จะแย่หนักมากเพราะว่าเสาเป็นบาปเคราะห์ใหญ่ เรียกว่าแบบว่าโดนฝังกลบดินทับเกี่ยวกับการทายเรื่องเรือนี้เลยแหละ อ่า
อืม
ทีเนี้ย ส่วนเรื่องดีของภพนี้คือมีอาทิตย์เป็นเกษตรและเป็นมูลเกษตรด้วยนี่คือเรื่องดีนะชั่งน้ำหนักในภพนี้ก่อนทีเนี้ยเราจะไปดู
อ่า
อีกแง่มุมหนึ่งคือที่พี่เคยบอกว่านอกจากเราดูภพมันเองแล้วอ่ะเราต้องไปดูดาวเจ้าภพมันอีกว่าเป็นยังไง
ก็คือหนึ่ง
ใช่หนึ่ง กรณีนี้เนี่ยหนึ่งมันเป็น เจ้าเรือนก็ดี แต่ว่ามันได้รับแสงจากบาปเคราะห์เยอะเพราะฉะนั้นมันก็ในมุมที่เสียมันก็มี
ไม่ดี
ถ้าถามพี่นะถ้าให้น้ำหนักในภพเรือนเนี่ยก็คือพี่ให้ไปในทางไม่ดีมากกว่าพอสมควร
อืม
ส่วนถ้าจะแปลความหมายอ่ะก็คือเจ้าชะตามีเรื่อง เกี่ยวกับ งานเป็นโปรเจกต์เยอะ มีเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อภพที่สิบเอ็ดก็คือเกี่ยวกับสมัครพรรคพวกเยอะอาจจะเป็นคนมีเพื่อนเยอะแต่ว่าไม่ค่อยจะ ได้คุณจากเพื่อนเท่าไหร่ถ้าวัดน้ำหนักนะ แล้วจะเห็นว่าดาวที่อยู่ในโยกเกณฑ์พวกนี้จะเด่นเพราะว่ามันมีจุดเจ้าชะตาเยอะมาอยู่ภพเรือนเนี้ย ภพเนี้ยราศีเนี้ยมันคือสิงห์มันคือไฟ ดาวอาทิตย์ก็คือไฟอังคารก็คือไฟมันมาปะลุมมาตุ้มกันในในภพนี้ราศีนี้เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาดวงเนี้ย จะออกแนวธาตุไฟ จริงๆพี่ไม่ค่อยชอบเล่นธาตุนะแต่ในเมื่อดาวหลายดวงมันมาอยู่รวมกันน่ะแล้วอาทิตย์ มันไปอยู่รวมกับอังคารเนี่ย มันก็คือ ความกล้าความใจกล้าความกล้าแสดงออก มันเผลอๆมันจะรุนแรงไปด้วยแหละในดวงคนนี้
ผมถ้าเกิดเป็นผมนะผมจะบอกว่าใจร้อนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันคือใจร้อนแล้วราหูที่พี่เคยบอกอ่ะมัน ไปให้แสงถึงดาวไหน เรือนไหนอ่ะโครงสร้างนั้นก็จะแรงขึ้น แล้วโครงสร้างของคนเนี้ยเขามีราหูให้แสงถึงภพนี้ด้วยเพราะงั้นภพนี้ เรื่องไม่ดีก็จะแรงขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันเป็นดาวแบบประคองมาอยู่กันเยอะ
แล้วแล้วเรื่อง จากเพื่อนพี่นะแล้วเรื่องของจิตใจเขาก็เครียดเครียดป่ะแบบทุกข์อะไรอย่างเงี้ย
จิตใจโอเคคำถามนี้ดีมากเราต้องมาเทียบกับดวงจริง
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเขามีสองไงเขามีจันทร์อยู่
คำถามนี้ดีมาก เอาโครงสร้างนี้ก่อน ที่ทำให้ดวงคนนี้ออกเรื่องความใจกล้าเขาเป็นผู้หญิงที่ใจกล้าคนหนึ่งนะแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์รุนแรงอารมณ์ฉุนเฉียวค่อนข้างฉุนเฉียวเลยแหละอยู่ดีตอนเด็กๆนะบางทีก็อารมณ์ฉุนเฉียว ถ้าถ้าพูดคุยถามไม่ถูกคอเนี่ยมันก็จะอารมณ์เสียใส่พี่ จะฉุนเฉียวอ่ะตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะให้มันมาดูรายการด้วย แต่บูคิดว่าเขามีจันทร์อยู่เพราะฉะนั้นจิตใจเขาน่าจะอ่อนโยนใช่ไหมที่บูถามงั้นบูคิดอย่างนั้นป่ะ
เออ ผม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 กลับคิดว่า เออลึกๆเขาอาจจะเป็นคนที่อ่อนโยนนะแบบตัวตนอะแสดงออกมาแบบ แข็งแล้วอะนึกออกปะแต่ในใจก็อ่อนโยนแต่ว่า ก็ไออ่อนโยนกับเครียด อะไรอยู่ในใจอย่างเงี้ยคนละเรื่องกันนะก็อ่อนโยนแต่ว่าแต่ว่าก็เครียดอะ
อืม
ลึกๆแล้วก็มีเครียดอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
เพราะงั้นเราจะดูยังไงถ้าถ้าเราโฟกัสเรื่องจิตใจเนี่ยเราอาจจะโฟกัสที่จันทร์เป็นพิเศษเพราะว่าอินเดียที่พี่เคยบอกว่าอินเดียเนี่ยให้จันทร์สำคัญที่สุดในดวงชะตา
อืม
ต่อให้โครงสร้างอื่นไม่ดีถ้าจันทร์เขาดีอย่างน้อยอ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่เขาจะเป็นคนที่มีความสุขเขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนรวยไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่เขาเป็นคนที่มีจิต จิตจิตใจเขามีความสุขจริงๆเท่านั้นเนี่ยก็เพียงพอแล้ว เวลาเราดูจันทร์นะโครงสร้างหนึ่งที่สำคัญที่เราจะต้องดูอ่ะ เพราะว่ามันเป็นจันทร์ที่สว่าง กลางฟ้าอยู่ตอนนั้นหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นจันทร์ที่ดับ
เป็นเป็นจันทร์เป็นจันทร์ที่ดับเหรอพี่
เออดูเป็นแล้วใช่ไหม
ใช่ไหม
บูดูเป็นใช่ไหม
เอ้ยผมรู้ไป พี่เคยพี่เคยสอนไงว่า ว่าที่จันทร์อยู่กรกฎอ่ะแล้วแบบเป็นมูลเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นภาคของกลางกลางคืนอ่ะเป็นเหมือนว่าเป็นราชินีของกลางคืนอ่ะ ก็เพราะว่ากลางคืนจะเป็นกลางคืนที่มืดที่สุดใช่ปะ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาเราดูปฏิทินเนี่ยเขาจะมีบอกว่าเป็นข้างขึ้นข้างแรมถูกไหม
อ๋ออ่าอ่าอ่า
จันทร์ที่ข้างแรมแก่ๆแบบแรมเอ่อแรมสิบห้าค่ำอะไรเงี้ย คือจันทร์ที่มืดสนิทที่สุด
ครับ
จันทร์ที่อยู่ข้างขึ้นสิบห้า ขึ้นสิบห้าค่ำคือจันทร์ที่สว่างที่สุดแต่ว่าเรา
อืม
ในเมื่อเราดูจากดวงชะตาแผ่นดวงจักรราศีเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหม
เออเออกำลังจะถามเลย
คือจันทร์ที่เป็นสิบห้าค่ำอ่ะคือ จันทร์ที่อยู่ตรงข้ามกับอาทิตย์ นึกตามหลักความเป็นจริงนะเวลาโลกเราอยู่ตรงกลางอ่ะพระอาทิตย์
อ๋อ
มันอยู่ทิศหนึ่งอ่ะโสอยู่ฝั่งซ้ายมือของพี่ใช่ไหม
พี่เหยียบมาหน่อยเหยียบมาหน่อยมองไม่เห็น
เรามองเห็นนะเห็นนะอ่ะโลกเราโลกเราเรามองโลกแค่โลกอยู่ตรงนี้แค่โลกอยู่ตรงนี้แค่ เห็นพี่อะโลกคือตรงนี้แค่กำปั้นพี่ พระอาทิตย์อยู่ตรงเนี้ย จากราศีมันก็จำลองมาอย่างนี้นะพระอาทิตย์อยู่อยู่ซ้ายมือพี่ใช่ เห็นป่ะเห็นป่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่าเข้าใจนึกออก
อ่า
อืม
ตำแหน่งที่จันทร์จะได้แสงจากพระอาทิตย์เต็มดวงอ่ะคือจันทร์จะต้องอยู่ตรงนี้นึกออกต้องอยู่ตรงข้ามกัน
เออ อ่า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 นึกออก
มันถึงถึงจะได้แสงจากพระอาทิตย์เต็มที่แต่เมื่อใดก็ตามที่จันทร์มันไปอยู่ฝั่งเดียวกับพระอาทิตย์อ่ะ จันทร์จะไม่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ อันเนี้ยคือจันทร์อับแสงพอเราไปดูในแผ่นจักรราศีก็เหมือนกันเห็นไหมว่าจันทร์ในดวงเจ้าชะตาคนเนี้ยอยู่ราศีเดียวกับอาทิตย์เลย
อืม
พวกนี้คือจันทร์ในข่ายไม่มีแสง
อืม
อืม
คือเมื่อกี้เมื่อกี้กำลังจะพูดว่า คือเผื่อคนไม่เข้าใจ คือเวลาเวลาที่เรามองมุมเวลาที่เรามองภาพที่มันเห็นชัดอะมันจะเป็นคือความเป็นจริงแล้วมันเป็นสามมิติแต่ว่าเนื่องจากว่าจักรราศีอะมันเป็นภาพสองมิติ
อืม
เราก็เลย เราก็เลยเราก็เลยแบบ เห็นไม่ได้ว่าอ๋อว่านี่จันทร์ว่านี่จันทร์นี่อาทิตย์นะมันก็เลยดูแบบแต่ที่ความเป็นจริงแล้วสามมิติมันจะเคลื่อนไป
อืม
มันถูกไหมถูกไหมอืมอืมอืม
เออเรื่องมิติยังไม่ต้องไปสนใจ แต่เอาเป็นว่าพอพอพระอาทิตย์โลกอยู่ตรงกลางพระอาทิตย์มันส่องให้เห็นจันทร์เนี่ยจันทร์มันจะสว่าง
อ่า
อ่า พอดวงคนนี้เห็นไหม
สรุปเลยก็ อืมจันทร์อันเนี้ยดับมากเพราะว่าจันทร์ไปอยู่กับอาทิตย์
ถูกอย่างที่บอกอะพอเราเห็นว่ามันใครที่จันทร์อยู่ใกล้ๆอาทิตย์นะเราให้ไปดูองศาอีกว่าองศาใกล้แค่ไหน
ผมเดี๋ยวผมจะไปดูองศา โอ้พี่กรณ์ใกล้กันมาก
อืมใกล้กันมาก
แทบจะทับกันเลยแทบจะทับกันเลยว่ะ
ใช่
สิบสามสิบสี่
step ต่อไปคือ ถ้าเราไปเจอทับกันเนี่ย ก็แย่แล้ว แต่ว่า
อืม
เราต้องดูว่าวันนั้นน่ะเกิดคาธหรือเปล่าเกิดสุริยคราสหรือเปล่า
อ๋อ
ที่พี่บอกว่า จริงๆตำแหน่งดาวจริงๆมันมีสามมิติไงอย่างถ้าเราไปเจอทับกันน่ะเราดูแค่สองมิติ หรือหรือว่ามิติเดียวด้วยซ้ำแต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีตำแหน่งที่มันจะมีตำแหน่งที่จันทร์กับอาทิตย์ทับกันจริงๆอ่ะ
อืม
ในสามมิติอ่ะ คือวันนั้นน่ะคือเรียกว่าเรามองไปบนฟ้าคือเราจะมองไม่เห็นพระอาทิตย์แต่ว่าเราต้องใช้กล้องส่องนะก็คือสุริยคราส
อืม
ถ้าเราดูจากแผ่นตารางจากราศีอย่างเดียวอ่ะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าวันนี้เกิดคราสหรือเปล่า เราจะต้องใช้โปรแกรมที่เขาคำนวณให้เราหรือว่าเราไปหาตามเว็บไซต์ต่างๆ แต่ว่าเว็บ My โหรานะข้อดีของเขาคือเขาบอกวันที่เกิดคราสมาให้ เห็นไหมพี่แคปมาแคปหน้าจอมาให้ด้วยเขียนว่า
อืม
วันที่เกิดสุริยคราสคือ คือ
บางส่วนนะ
เอ่อบางส่วนคือวันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคมก็คือตรงกับวันเกิดเขาอ่ะ
อืม
เข้าใจไหม
สุดยอดเลยว่ะ
คือเวลาเราเห็นคนที่อาทิตย์กุมจันทร์เนี่ย ก็แย่แล้วแต่เขาอาจจะไม่เกิดคลาด ในวันเกิดเขาก็ได้แต่ว่าดวงเนี้ย ดันเป็นคลาดในวันเกิดเขาอีก ก็คือถือว่าแย่หนักมากถ้าเป็นคนจีนสมัยก่อนนะฮ่องเต้จะจับเด็กพวกเนี้ยไปตัดหัวหมดแล้ว เพราะว่า เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าโหราศาสตร์จีนเขาดูยังไงนะแต่ว่าเขาถือว่าเด็กที่เกิดช่วงสุริยคราสอ่ะ เป็นเด็กที่อัปมงอัปมงคลจะล้มเจ้าได้จะล้มราชวงศ์ได้
แบบเขากล้าเกินใช่ปะเขากล้าเกินกล้าที่จะ
ไม่ไม่
อะไรอย่างเงี้ย
ดวงถ้าเป็นเขาถือว่าเป็นอัปมงอัปมงคลเนี่ยจะล้มราชวงศ์ ส่วนโหราศาสตร์พาราตะเราอ่ะรวมถึงไทยด้วยนะก็ถือว่าเป็นอัปมงคล แต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยเขาแค่ทายว่าเขาไม่ได้ถือว่าเป็นอัปมงคลเขาถือว่าดวงชะตาเนี่ยจะแรง มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติทางธรรมชาติหลายอย่างนะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดขอให้ถามอากูต่อไปเราจะไม่อธิบายในคลิปนี้
โอเคโอเค
เออส่วนดีหรือไม่ดีอ่ะโหราศาสตร์ตะวันตกอ่ะถือว่าจะต้องไปดูโครงสร้างอื่นๆประกอบกัน
อืม
อันนี้คือข้อแตกต่างนะ
อืม
แต่เราเชื่อว่ายังไงก็มีเรื่องไม่ดี ยิ่งเกิดค่าเนี่ยเราดูดวงมาหลายคนแล้วส่วนใหญ่มันต้องมีอะไรแปลกๆอยู่โดยเฉพาะเรื่องที่เกิดกับจิตใจเขา
อืม อืม อืม
อ่า โอเคนั้นข้อสรุปของเรื่องนี้ก็คือถ้าเราเห็น การจะดูว่าจันทร์ใครดีหรือไม่ดีโครงสร้างหนึ่งอ่ะคือดูว่าเขาได้จันทร์เพ็ญหรือเปล่าถ้าจันทร์เพ็ญเนี่ยอินเดียถือว่าดีมาก ดีระดับว่าพฤหัส จันทร์ได้แสงจากพฤหัสเลยอ่ะได้ระดับเกณฑ์นั้นเลย ถ้าเพ็ญมากๆนะ ส่วนถ้าไม่ดีก็คือเข้าข่ายในจันทร์ดับแล้วเราต้องดูให้ลึกกว่านั้นอีกคือว่าจันทร์ดับอันนี้เป็นช่วงเกิดสุริยคราสหรือไม่
อืม
เรื่องนี้ถือว่าหนักมาก โดยรวมแล้วพี่พี่ถือว่าโครงสร้างนี้หนักถึงขนาดว่าทำให้ครอบครัวเกิดการหย่าร้างตั้งแต่เจ้าชะตายังเด็ก
อ๋อ
จุดเจ้าชะตาสำคัญสองดวงโดนบาปเคราะห์เล็งซ้ำถึงสามดวงสองดวงถึงสามดวงถ้ารวมอาทิตย์ก็สามอ่ะถึงสามดวงด้วยกันอ่ะ
แล้วอย่าล้างไหมแล้ว
หย่าร้างตั้งแต่เด็ก
เนี่ย
หย่าร้างตั้งแต่เด็กแต่ว่ายังมีข้อดีอยู่ที่ว่าคือ